สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิชานิตยาดวงแก้วค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาสารพลังจัดงานเทศบาลเดินยิ้มเบิกบานปิดเทอมสร้างสรรค์เล่นบันดาลใจเปิดพื้นที่เรียนรู้ส่งเสริมการเล่นอิสระสร้างพลังสุขเพื่อเด็กเยาวชนและทุกคนค่ะ นายกิติศักดิ์ทีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวว่าเด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงงานเทศกาลเดินยิ้มเบิกบานปิดเทอมสร้างสรรค์เล่นบันดาลใจที่จังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับสสสและภาคีเครือข่ายจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีซึ่งถือเป็นโครงการสำคัญที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ ของเด็กและเยาวชนโคราชให้เปิดกว้างเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการเรียนรู้นอกห้องเรียนซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่เอื้อต่อการสร้างทักษะสร้างการเรียนรู้ให้เด็กมีความสุขมีสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับโครงการนี้เป็นการรวมพลังของภาคีเครือข่าย15หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถาบัานการศึกษาและภาคประชาสังคมที่ให้ความสำคัญของการเรียนรู้และคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนโดยจะขยายพื้นที่เรียนรู้และการเล่นอย่างอิสระผ่าน100กิจกรรมไปใน60ฐานการเรียนรู้ทั่วทั้ง32อำเภอ โดยนำจุดเด่นแต่ละพื้นที่มาร่วมกันพัฒนากิจกรรมที่เอื้อต่อการขับเคลื่อนให้จังหวัดนครราชสีมาก้าวไปสู่เมืองแห่งการเรียนรู้เมืองสร้างสารรค์สร้างสุขเพื่อเด็กเยาวชนและทุกคน ด้านนางสาวนัทยาบุญพักดีผู้อำนวยการอาวุโสสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสวสวส,สได้กล่าวว่าเป็นโอกาสดีที่ภาคีโครงการปิดเทอมสร้างสารรค์สองจังหวัดเปิดตัวเทศกาลปิดเทอมสร้างสารรค์พร้อมกันคือนครราชสีมาและอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นสองในสี่จังหวัดนำร่องเมืองแห่งการเรียนรู้ทำให้เด็กๆมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจตลอดเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สสสจึงเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ w w w b i t t e r m s a n g s a n c o m รวบรวมข้อมูลกิจกรรมจากหน่วยงานทั่วประเทศทั้งกิจกรรมเสริมทักษะจิตอาสาฝึกงานและเสริมรายได้ตลอดจนแหล่งเรียนรู้พื้นที่เรียนรู้ทั่วประเทศซึ่งสะดวกต่อการค้นหาของเด็กและเยาวชนโดยหน่วยงานที่สนใจสามารถนำกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้ตลอดปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ